สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องผู้ชายเข้าครัวพากินพาเที่ยวนะครับ JO วัน Official นะครับ วันนี้มาเบิงนะครับ เวทีของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเวทีใหม่นะครับ ฉากใหม่นะเครื่องเสียงใหม่นะครับ จอ แอล อี ดี ใหม่นะครับ ระบบไฟใหม่นะครับ ปีนี้ทุ่มทุนสร้างนะครับ พี่น้องมาเบิงกันนะครับ ได้รับการเปิดเผยจากป๋าอำนาจนะครับ เพิ่นว่านะครับมื้อนี้นะครับ อ่าตอนเย็นๆตอนแลงๆพี่น้องอาจจะเห็นระบบ ไฟแสงสีเสียงนะครับ ระบบฉากระบบจอ บนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ อ่าถ้าบ่เป็นมื้อนี้กับมื้ออื่นครับได้เห็นแน่นอนนะครับ เพราะว่าบอสอ่าใหญ่เพิ่นนะครับ ถ้าเห็นอ่าอลังการงานสร้างเพิ่นอดบ่ได้ดอกว่าซั่นตามนาจว่านะครับ เพิ่นอาจสิเปิดเผยมื้อนี้นะครับเพิ่นว่ารอนายใหญ่อยู่ซั่นนะครับ สำหรับเวทีของสาวน้อยเพชรบ้านแพงปีนี้ปรับปรุงใหม่นะครับ อ่าเป็นการทุ่มทุนสร้างนะครับ ลงทุนหลายที่สุดนะครับสำหรับปีนี้นะครับ อ่าแต่ละปีนะเราจะเห็นนะครับ แต่ละปีผ่านไปผ่านมานะครับ อ่าแต่ละฤดูกาลเพิ่นจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ ฉากเวทีเพิ่นสิ อ่าเปลี่ยนไปทุกปีทุกปีนะครับ แต่ว่านะครับ ระบบไฟระบบอิหยังกับอาจสิใช้อันเก่าอยู่นะครับ แต่ว่าปีนี้นะครับเพิ่นเปลี่ยนใหม่เบิดนะครับ ตั้งแต่ระบบ จอ แอล อี ดี ระบบไฟนะครับ แสงสีเสียงนะครับ อ่าฉากนะครับอลังการงานสร้างอีดีนะครับ อ่าซึ่งได้รับการเปิดเผยจากปามนาจแล้วนะครับว่ารอนายใหญ่อยู่นะครับ อ่าบ่แน่อาจจะเห็นในการเปิดนะครับมื้อนี้นะครับ เปิด เปิดเผยนะครับ อ่าบอสโจเพิ่นต้องเปิดเผยแน่นอนเพิ่นอดบ่ได้นะครับ ถ้าเห็น ระบบแสงสีเสียงของสาวน้อยอ่า อันใหม่นะครับ เวทีใหม่นะครับ สำหรับนะครับที่มีการปรับปรุงนะครับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงในปีนี้นะครับ อันแรกนะครับเวทีนะครับ เวทีก็ที่เป็น อ่าเวทีอ่ารูปแบบเก่านะครับ ปรับปรุงนิดหน่อยเรื่องอ่าความสูงบันดงบันไดนะครับ อ่าพวกลิฟต์ก็ยังคงอยู่ว่าซั่นนะครับ พวกเปลี่ยนอ่าข้างล่าง พวกระบบเสานี่เปลี่ยนใหม่นะครับ โครงสร้างก็มีบางส่วนนะครับ แล้วก็พวกเวทีนะครับพื้นแผ่น ใส่อันเก่านะครับ แล้วก็ อันใดมันเสียก็ปรับปรุงกับเปลี่ยนใหม่นะครับ สำหรับเวทีนะครับ ความสูงก็สิสูงขึ้นกว่าเก่านะครับสำหรับอ่าโครงสร้างด้านหลังเวทีนะครับเพิ่นว่าตึก อ่าสี่ห้าชั้นพุ่นละว่าซั่นเพิ่นว่านะครับ เดี๋ยวพี่น้องจังถาติดตามนะครับ อ่ามาพูดเรื่องนะครับ เรื่องฉากนะพวกฉากบนเวทีนะครับ อ่าเสียนเพิ่นขนเหล็กขนโครงสร้างอย่างมาโอ้โหใหญ่โตมโหฬารนะครับ อ่าเต็มรถหกล้อช่วงยาวนะครับ ซึ่งเป็นฉากที่ขนเข้ามามื้อนี้นะครับ อ่าฉากโครงสร้างอ่าโครงสร้างต่างๆนะครับเพิ่นใส่ อ่าเป็นโครงสร้างอลูมิเนียมนะครับในการสร้าง เพื่อที่ให้มันเบานะครับสำหรับการโยกขนย้ายนะครับ อาจจะสะดวกสบายขึ้นนะครับ โครงสร้างเป็นอลูมิเนียมนะครับ ฐานเป็นเหล็กนะครับ พี่น้องจังถามเบิ่งว่าโครงสร้างจะเป็นแนวใดนะครับขนมาเต็มรถ หกล้อช่วงยาวนะครับ ส่วนจอ แอล อี ดี นะครับพี่น้องจอ แอล อี ดี นะครับ จอ แอล อี ดี ปีนี้เพิ่นว่า เปรียบเทียบกับสาวน้อยวงสองนะครับของวงสองนี่ หนึ่งร้อยห้าสิบตารางเมตรนะครับของวงสองนะครับแต่ของวง หนึ่งนะครับ สองร้อยตารางเมตรเลยทีเดียวว่าสันเพิ่นว่านะครับ อาร์ตนะครับ จอ แอล อี ดี นะครับ ห่างกันห้าสิบตารางเมตรนะครับพี่น้องเบิ่งนะครับของวงสองนี่หนึ่งร้อยห้าสิบของวงใหญ่นี่สองร้อยนะครับ อ่ามาเบิ่ง อ่าคนที่ คนงานนะครับระบบจอ แอล อี ดี นะครับของวงสองนะครับประมาณสิบหกคนนะครับ แต่ของวงหนึ่งใส่ประมาณยี่สิบกว่าคนนะครับยี่สิบคนขึ้นไปว่าซั่นเพิ่นว่านะครับ สำหรับโครงสร้างจอ แอล อี ดี นะครับ ส่วนระบบไฟนะครับระบบไฟก็เปลี่ยนใหม่เบิดนะครับระบบไฟ ใส่ระบบไฟของ เอส พี อี นะครับเป็นระบบไฟนะครับ ระบบเดียวกับเจ้าของเดียวกับสาวน้อยวงสองนะครับระบบไฟนะครับ ส่วนของเก่าถอดเก็บเบิดนะครับ ระบบไฟนี่ก็อลังการนะครับ มาระบบเสียงครับก็เป็นระบบเสียง ทำใหม่คือกันครับรถนะครับรถ รถลำโพงนะครับกับเปลี่ยนใหม่นะครับเอ็ดใหม่นะครับลำโพงใหม่ อ่า ตู้เบสของชอช้างมิวสิกนะครับตู้ กลางแหลมของอเมเจอร์นะครับแล้วก็เป็น ใส่ super high นะครับเป็นเสียงเสียงแหลมที่เสียนนบอกดังเสียเสียเสียนะครับเป็น super high นะครับ สำหรับวงสาวน้อย วงหนึ่งนะครับเพชรบ้านแพงนะครับวงหนึ่งนะครับ ปีนี้อลังการนะครับใส่คอนวอยนะครับ เพิ่นว่าคอนวอยนี่ เฉพาะฉากกับจอนี่ประมาณสี่สิบคนว่าซั่นนะครับ ฉากกับจอสี่สิบคน เวทียี่สิบคนว่าซั่นนะครับ ปาดไอ้นี่ก็ปาเข้าไปเกือบ หกสิบเจ็ดสิบแล้วเฉพาะครับเฉพาะคอนวอยนะครับหกสิบเจ็ดสิบคนนะครับ พี่น้อง เพิ่นว่าหมอลำนะครับ ในประเทศไทยบ่มีวงใดนะครับ ที่ ที่ทำอ่าอลังการคือสาวน้อยปีนี้ว่าซั่นเพิ่นว่าครับ ป๋าอำนาจรับประกันบ่มีวงไหนทำนะครับ ในประเทศไทยนะครับ สำหรับนะครับ รถที่ขนของปีนี้นะครับเพิ่นเพิ่นว่านะครับ ของสาวน้อยวงสองนี่ สิหลายกว่าสาวน้อยวงสองสองถึงสามคันว่าซั่นรถขนของ <laughs> พี่น้องอลังการงานสร้างหลายนะครับ หลายกว่าสาวน้อยวงสองสองถึงสามคันว่าซั่นนะครับ พี่น้องถ้าติดตามความอลังการงานสร้างของ สาวน้อยเพชรบ้านแพงวงใหญ่นะครับ ปีนี้บอสโจนะครับ ทุ่มทุนสร้าง อลังการงานสร้างนะครับ ลงทุนหลายที่สุดนะครับ ตั้งแต่ เป็นวงสาวน้อยมานะครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ด พี่น้องอย่าพลาดนะครับพลาดบ่ได้นะครับ ยี่สิบเอ็ด กันยานะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงปะทะนะครับโตเกียวมิวสิกนะครับ ไผไปเบิ่งที่ สนามกีฬาบ้านแพงบ่ได้ครับ ไปที่อ่า บ้านแพงบ่ได้นะครับ พี่น้องเข้ากลุ่มออนไลน์กลุ่มปิดนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงวงใหญ่เปิดวงนะครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยานี้นะครับ พี่น้องก็ ลองไปให้กำลังใจนะครับ แต่ว่านะครับ ใครอยากเบิ่งจอนะครับเบิ่งอ่าใครอยากเบิ่งเวทีนะครับ มื้อนี้นะครับ อาจจะได้เบิ่งนะครับ อาจจะได้เบิ่งเวทีใหม่นะครับ ของสาวน้อยนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับ แฟนคลับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ผู้ชายเข้าครัวพากินพาเที่ยวครับ